สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค สำหรับช่องพญานาคให้โชคนะครับก็เป็นสื่อกลางในการนำเลขเด็ดเลขดังนะครับของสำนักดังๆต่างๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมและติดตามนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเลขดังนะครับ ของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับก็ เข้าทุกงวดนะครับ ก็ งวดวันที่สองนะครับ ก็ให้มา สอง หก เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สี่นะครับก็ ออก หก สี่ สอง เลขล่างสองตัวนะครับก็ศูนย์ เก้านะครับ ก็ นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าใครซื้อติดตามนะครับก็ น่าจะมีโชคมีลาภนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับงวดวันที่สองนะครับ มาดูงวดวันที่สิบหกนะครับงวดวันที่สิบหกนะออกศูนย์ หนึ่ง สองครับ กับศูนย์ หกนะครับก็งวดนี้นะก็จะเข้าสองตัวล่างนะครับศูนย์ หก หก ศูนย์นะครับ ตัวนี้ ส่วน หนึ่ง สองไม่เข้านะครับ มาดูงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองห้าหกห้านะครับ ก็ให้มาสี่ สาม หก ห้า หนึ่ง สอง เก้านะครับงวดนี้นะครับก็ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่ง เก้า หกนะครับ แล้วก็เลขล่างออกศูนย์ สองนะครับงวดนี้ก็เข้า นะครับก็คือหนึ่ง เก้า หกนะครับ ส่วนศูนย์ สองไม่เข้านะครับงวดนี้ ส่วนงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับสองห้าหกห้านะครับให้มาห้า เก้า ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ดนะครับก็ ศูนย์ เจ็ดออก แปด ศูนย์ เจ็ดกับเก้า สองนะครับ งวดนี้ก็เข้านะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับสองห้าหกห้านะครับ ก็ให้มาหก ศูนย์ แปด มีเจ็ดมีสามมีสี่มีหนึ่งนะครับงวด ที่แล้วนะครับ ออกสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับกับหก หนึ่งนะครับ วันนี้ก็เข้าทั้ง บนทั้งล่างนะครับ มาตามต่อนะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับก็ ให้มานะครับก็มีหก มีแปดนะครับมีหนึ่งมีสามมีสี่มีห้ามีเก้านะครับส่วนแอดมินจับให้นะครับที่ชอบชอบนะครับก็หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า หกนะครับ สาม สี่ กับสี่ หกนะครับ มีสองตัวนะครับ ส่วนสามตัวนะครับแอดมินชอบนะครับก็คือ แปดหกเก้านะครับ ห้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดเก้านะครับ ส่วนใครที่ชอบเลขไหนนะครับ ก็ เอาชอบตัวนั้นนะก็ใส่นะครับก็ ขอให้รวยเฮงๆทุกท่านนะครับงวดที่จะถึงนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณครับ